มันก็ผิดไปนั้น
มาแล้วอ้าว
เอานี่แหละ
โอ้ต้องไล่สีส้มก่อน
เออว่ะมันต้องไล่ส้มก่อนใช่อุ้ยนี่
มันต้องไล่ไป นี่เห็นไหมเนี่ยนี่นี่คือตรงนี้เลยเป็นตัวมันมันเลย ไม่ถึงว่าตรงนี้ก็ตรงนี้ได้ละ นี่เห็นไหม ก็ได้อยู่นะ
จัดปุย
เฮ้ยเราต้องวางหินให้เป็นแนวเดียวกันมันจะได้สวย
ใช่ ผมส้มหมดแล้วปะ
ลงขาวเลยไหม
ลงขาวเลยก็ได้นะ
ตรงนี้มันต้อง
เอาให้มันแบบว่ามันตั้งมันจะได้ติดปะ
เฮ้ยตรงนี้มันต้อง แคบๆไปใหญ่ๆก่อนมา
ใช่
เอาตรงนี้ไล่ออกก่อนใส่นี้ก่อน
แคบๆแล้วก็ค่อยใหญ่
นี่ก่อน
จัดปุย
นี่ไง เห็นไหม งานเราเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไม่ใช่รู้นะ
ใส่นี้ปะนี่สวย นี่ไว้นี่เลยกัน
ตาขาวอะไรเนี่ย
ตาขาวหรอ
เออ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าอันนี้เคว้งไปเมื่อกี้
เออละ
เอาดิ
เออตะ
เฮ้ยอยู่ทางนี้เปล่าใช่อันนี้ป่ะใช่อันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ ปั๊บไม่มีโอเค
ตาขาวป่ะ
น่าจะอันเมื่อกี้แหละที่มันลอยไปกับสายลมอ่ะ
มันตกปะเมื่อกี้เหลือมันตกบ่อยมากเลยนะ
อืม
อืมมีโยนไปอันนี้
ใครมันโยนวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้นี่ไงตาดำก็ได้เนี่ย
เอาตาดำก็ได้เนาะ
เราต้องไล่หัวก่อนนะ
ยังไง
ไล่หัวลงไปแคบ
นี่ไงอันนี้มันจะเป็นมุมโค้งพอดี
อืม
ๆมันตามนั้นเลย
อืมสวย
เดี๋ยว
เฮ้ยปลานะอืมปลาปลาแหละ
ปลา
เฮ้ยหัวล้ออะไรเนี่ยคนข้างๆหัวล้ออะไร ดูหมิ่นผลงานศิลปะมาก
มัน เอาตรงนี้มาให้มันอ้วนๆได้ปะ โอเคอุ้ยนี่
อ่าอันนี้ขีดบนเห็นไหม อะไรนะ กุมาร
เฮ้ยเนี่ยคุณขำงานศิลปะผมเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ใช่
ศิลปะมีความหลากหลายนะไม่มีถูกไม่มีผิดนะ
อ๋ออ๋อนึกว่าทำงานศิลปะเรา
เอออ๋อใจหายแล้ว
ทำรูปทำรูปนี้
เมื่อกี้ไม่แต่เมื่อกี้กำหมัดแล้วนะคุณขำงานศิลปะผม
ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยของเม็ดนี้เลย
เก็บเก็บรายละเอียด
อันนี้ไอ
แต่หางสวยกว่าเดิมนะ
อืม สุดยอด
อ๋อ มันก็เป็นแนวเลยอะ เอา
อันนี้เอาเป็นพับสองชั้นเลยปะ มันจะได้ดูเหมือนใหญ่ขึ้นปะ
ไม่ได้อันนี้
ได้ไหม
เนี่ยเออ
มันอันเล็กนะ
อืมมันอันเล็กๆเนาะ
อันนี้เอง เออไม่เอาโอเค
ก็ไม่อยาก
โอเคตามนั้นเนาะ
โอ้โอเค
เฮ้ยสวยเลย
ยอดขอทับเอ๊ะทับได้ไหม
เสร็จแล้วไหม
นี่
เพิ่มเหรอ
มันมันจะดูดีขึ้นไหมหรือว่า
ไหนลองดูอีกอัน
นี่เราก็ทับ
พิจารณาหน่อยว่ามันได้ไหม
นี่ได้ ได้แหละ ได้ได้ได้
อ๋อขอบคุณมากนะ เอ้ยเราต้องโชว์ผลงานได้ไหม
แล้วก็ เซลฟี่ผลงานโชว์
นี่อุ้ยสวยอยู่นะ ดูจากในกล้อง
ต้องโชว์รูปผลงานด้วยไหมนี่รูปผลงานอะ
<laughs>